ขาเนี่ย3 จุดเอง
ขา
ค่ะ ระวัง
หัวใจตับขาระวัง ขออนุญาตนะป่ะนะตรงนี้ทานหน่อยนะ
ครับผม ครับ
ผมจะเสกให้แล้ว หัวใจเขาเนี่ย ตับ ทำวัดไหนก็ได้สัก1,000นะ
ครับผม
อุทิศ งูพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมด
ครับผม
ป๋าเดินดูลงยังขา หายแล้วนะเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย เอา ดี
อ่ะไปเลยไป
เดินดู
เออเบา
มาฟันหัวให้ทีนึง
ครับผม
หันไปเลยฝั่งนู้นเลย นี่เห็นไหม
อ่า
หน่อย นี่เขาเป็นลูกครูบาศรีวิชัยนี่
อืม
ท่านบอกว่ามันลูกกูเคาะหัวให้มันหน่อย
อืม ครูบาศรีวิชัย เป็นลูกครูบาศรีวิชัยเลย
รู้จักไหมอ่ะ
ไม่ทราบ
รู้จักไหม
เคยได้ยินเฉยๆเนาะว่ามันเป็นเรื่องราว
อยู่ทางเหนือนะ
อืม
สร้างดอยสุเทพนะศักดิ์สิทธิ์นะนู่นรูปที่2ข้างบนนู่น เอ้ยรูปที่3เนี่ย
เฮ้ยสาย
รูปที่3นู่นครูบาศรีวิชัย
ดีนะ
เนี่ยต้นฉบับเลย
อืม ก็ดูอยู่ว่า
โชคดีนะป๋า
ชู่อะไร